สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเป็น Portable นะครับ SSD นะของ Transcend นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ ESD 310C นะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้จะทำหน้าที่ เป็น พูดง่ายๆคือเป็น Hard Disk External นะครับ แต่เป็นชนิด SSD นะครับ Solid State นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ในความจุที่มากกว่าเดิมนะ อันนี้จะเป็นความจุ1เทราไบต์นะครับ ที่ผมสั่งมานะ จะมีเป็น2เทราไบต์ก็มีนะ แต่อันนั้นคือ เกินความจำเป็นนะครับ ผมก็เลยสั่งมาแค่1เทราไบต์นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันดูว่า ตัวจริงจะเป็นยังไง แล้วก็ความเร็วจริงๆที่ผมเอาไป test เนี่ยจะได้ความเร็วตามสเปคที่ระบุไว้หรือเปล่านะครับตามสเปคที่ระบุไว้นะครับ ก็คือ read อยู่ที่ประมาณ 1,050 เมกนะ ส่วน write นะครับอยู่ที่ประมาณ 950 เมก per sec นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงไหมนะ ความเร็วนะครับผมนะครับ แล้วก็ USB นะ ตัวนี้จะเป็นแบบ dual USB นะครับ ก็คือจะมีทั้ง USB Type A แล้วก็ Type C นะ สามารถต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ตัว Type C แล้วก็ต่อกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าอนาคตเนี่ย อุปกรณ์ iDevice เนี่ยเป็นUSB C นะ ก็สามารถเอาไปใช้ร่วมกันได้นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Flash Type นะครับ เป็น 3D NAND Flash นะครับ คือเป็นIC Flash นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ความจุก็แล้วแต่รุ่นนะครับผมนะครับ ส่วนสีจะมีสีดำกับสีเงินนะ อันนี้ผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่71มิลลิเมตรนะครับ กว้างประมาณ 2 เซนหรือว่า 20 มิลนะครับ น้ำหนักประมาณ 11 กรัม ซึ่งเล็กมากเลยนะ แล้วก็นะครับรองรับในส่วนของ Windows นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Mac ก็รองรับด้วยนะครับผมนะครับ ก็อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของแพ็กเกจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ อันนี้ผมยังไม่แกะนะ อันนี้เป็น Hard Disk External แบบเก่านะ ที่เป็น Hard Disk อยู่ข้างในนะ 2.5 นิ้วนะครับผม <laughs> ดูขนาดครับเห็นไหม นี่ขนาดแค่กล่องนะ ยังแบบว่า คือใหญ่เท่ากับ Hard Disk รุ่นเก่าเลยอะนะครับ แล้วดูเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าจะเล็กขนาดไหนนะข้างในนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มแกะเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นะครับ แกะออกมานะครับก็ โอเคครับ แกะออกมาก็จะประมาณนี้นะ มีคู่มือหนึ่งฉบับ แล้วก็มาเจอในส่วนของเจ้าตัวพระเอกของเราก็คือเป็นนี่ครับ ครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันนะครับ ว่าตัวข้างในนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะนี่ครับ นี่ด้านหลังเนาะนะครับ จะเห็นได้ว่ามี USB 2 ฝั่งนะเป็น Type C ฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็น USB A ฝั่งหนึ่งเป็น USB 3.2 นะครับ เนี่ยนะ เป็นพอร์ตสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นUSB C นะครับ ที่อยู่ในพวกโทรศัพท์พวก Samsung อะไรพวกนี้นะครับผม นะครับแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ก็จะเป็น USB-C อยู่แล้วนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเทียบให้ดูนะนี่อันนี้ก็1เทราไบต์นะตัวนี้นะครับ1เทราไบต์เหมือนกันนี่1เทราไบต์ครับดูขนาดก่อน เห็นไหมเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอันเล็กจิ๋วเดียวเองอะดูดิ นะครับก็ผมจะไป test ดูในคอมจริงๆดูนะครับว่าเอ๊ะมันเร็วจริงอย่างที่แบบเขาเคลมไว้ไหมนะตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวลองในกับโทรศัพท์ก่อนดีกว่านะว่าสามารถใช้งานได้เลยหรือเปล่านะครับอันนี้คือผมแกะออกมาเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมเป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะ ผมก็จะเสียบเข้าไปเลยนะอันนี้คืออันนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยครั้งแรกนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไหม ขึ้นนะ นี่ไงเพิ่มจัดเก็บแล้ว โอ้เสียบก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ นะครับเข้ามาหน้านี้นะแล้วก็มาที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับผมนะครับ นี่มาแล้ว นะครับ ตัวนี้ครับนี่ ที่จัดเก็บข้อมูล USB 1 นะครับขึ้นแล้วนะ 0.9 0.93 ก็คือ1เทราไบต์นะครับ 0.93 T นี่คือ1เทราไบต์นะปัดขึ้นนะครับผมนะครับใช้ได้แล้วนะครับเสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะเห็นไหมสะดวกมากเลยอันนี้ในฝั่งของ Android นะครับก็เสียบแล้วก็ขึ้นเลยนะครับแต่ว่า iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าใส่พอร์ตที่แปลงจากLightning เนี่ยมาเป็น USB-C แล้วไปเสียบแล้วที่เครื่องจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่เคยลองนะถ้าพี่ๆท่านไหนมีใช้รุ่นนี้อยู่แล้วหรือว่าซื้อมาแล้วเนี่ย แล้วเอาไปใส่พอร์ตแปลงแล้วถ้าใช้ได้ไงก็พิมพ์คอมเมนต์แจ้งผมนิดนึงนะครับอันนี้ผมไม่มีเครื่องมือลองไม่มีตัวแปลงลองนะครับผมนะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปลองในคอมให้ชมกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะนะครับจะเอาตัวนี้นะนี่นะครับ ไปใส่ที่คอมผมนะครับผมจะเริ่มทำการ test นะครับโดยใช้โปรแกรมนี้นะในหน้าจอเลยนะครับ Kingston Disk Mark Portable นะครับผมนะครับผมก็จะเปิดขึ้นมาก่อนนะครับรอไว้ตรงนี้เลยนะครับคือเจ้าตัวHard Disk External นะครับตัวนี้นะจะมี เสียบได้2ฝั่งก็คือฝั่งที่เป็น Type C นะครับกับฝั่งที่เป็น USB Type A นะครับผมจะเริ่ม test จาก USB Type A ก่อนนะครับแล้วมาดูความเร็วกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ
ก็เดี๋ยวผมจะเสียบเจ้าตัวนี้นะฝั่งที่เป็น USB Type A นะครับไว้ข้างๆแล้วมา test speed นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับไดร์ผมจะขึ้นนะ มาเป็นไดร์ที่3นะครับผม ก็คือเป็น Transcend E ตัวนี้นะ1เทราไบต์นะครับ ครับผมจะทำการเลือกนะครับ ให้เป็นเดี๋ยวผมปิดโปรแกรมไปก่อนครับเพราะมันไม่เจอดิสเนาะต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ1รอบ โอเคครับผมจะเลือกเป็นได E นะครับก็คือ1เทราไบต์ตัวนี้นะแล้วผมจะกด test นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็วที่ได้จะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ ในฝั่งของ read มาแล้วนะครับ459นะครับซึ่งยังน้อยกว่าสเปคที่ระบุไว้ที่ตัวกล่องตรงนี้นะนี่ครับที่ตัวกล่องระบุไว้ 1,000 กับ 50 เมกนะครับผมนะครับส่วน write เนี่ยจะอยู่ที่950 เมก per sec นะครับ ยังไม่ขึ้นนะฝั่ง write ยังไม่ขึ้นนะครับ Write มาแล้วครับ นี่คือ test จาก USB Type A นะครับผมนะครับ ครับ อันนี้ก็คือผลการ test นะครับจาก USB ในฝั่งที่เป็นพอร์ต USB Type A นะครับผมนะครับ จะได้ ความเร็วในการอ่านนะครับ หรือว่า read เนี่ยอยู่ที่ 461.62 เมกะบิต per sec นะครับผมนะครับ ส่วน write นะครับจะได้ 437.38 นะครับเมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้อยกว่าสเปคที่ระบุไว้ที่กล่องประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยนะ เพราะว่าสเปคที่กล่องระบุไว้ 1,050 เมก per sec นะครับ ส่วน write เนี่ยจะอยู่ที่ 950 เมก per sec นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับพอร์ตเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ
อันนี้นะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะ test ในส่วนฝั่งที่เป็น USB Type C อันเล็กๆ อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวให้จำค่าเดิมไว้ก่อนนะครับ ค่าเดิมได้ประมาณ 460 นะครับ ค่าอ่านนะ ค่าเขียนก็ได้ประมาณ 437 นะ ผมตีให้ว่า read กับเขียน read กับ write เนี่ยประมาณ 440 นะครับ เดี๋ยวผมจะ cancel อันนี้ไปนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ test ในส่วนของที่เป็น USB Type C อันนี้นะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเสียบไปก่อนนะครับปึ๊บนะตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดโปรแกรมเปิดใหม่นะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องจะได้ refresh เจ้าตัวพอร์ตขึ้นมาใหม่นะ มันไม่เจอพอร์ตนะครับ โอเค ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ Transcend นะ แต่เป็นของในฝั่งของ USB Type C นะครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ แล้วก็เลือกเหมือนเดิมครับ d.i.y. แล้วก็ test เลยครับผม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้จะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาไป test ในส่วนของ write แล้วนะครับ สรุปว่า read นะครับ เราได้ที่นะครับ 1,000 กับ 36 เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ ตรงตามสเปคเลยนะ ผมถือว่าตรงนะ เพราะในสเปคเนี่ยระบุไว้กับ1,000กับ50 เมกะบิต per sec นะครับ ส่วน write นะครับ ส่วน write เนี่ยได้ถึง 963.4 เลยนะ ซึ่งในสเปคเนี่ยระบุไว้ 950 เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงตามสเปคเห็นไหม อันนี้คือผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่า ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยต้องการ ฮาร์ดดิสก์ที่มีความเร็วหรือว่าsolid state portable ที่มีความเร็วนะครับ ให้ดูอย่าลืมดูอุปกรณ์ของเครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อด้วยนะ ถ้าเป็นพอร์ต USB Type A นะครับ จะส่งผ่านความเร็วหรือว่าส่งข้อมูลอ่ะได้เพียงประมาณ 440 เมกะบิต per sec นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเขียนทั้งอ่านจะได้ rate ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าอยากจะให้แบบว่าเร็วตามสเปคเลยนะครับ ต้องใช้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ถึงจะได้ความเร็วแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ก็คือ 1,000 กับ 36 เมกะบิต per sec นะ ส่วน write นะครับ จะได้ 963.4 เมกะบิต per sec ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่วิธีการ test ของผม ผม test 2แบบนะครับผม ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Portable SSD ตัวนี้นะ ก็ โอเคเลยนะ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวโคตรเล็กนะครับเนี่ยเล็กมากเลยนะ คือแบบลืมแบบนี้ไปเลยอ่ะอันนี้มันไปไหนพกมันก็น้ำหนักมันก็เยอะนะครับ อันนี้มันเล็กนิดเดียวเองนะแต่ข้อเสียคืออาจจะมีความร้อนนิดนึงเวลาเขาโอนถ่ายข้อมูลนะครับ เพราะตรงเนี้ยตัวเขาเองเป็นอลูมิเนียมนะเขาใช้ตรงเนี้ยระบายความร้อนนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับรีวิว อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็ เป็นทางเลือกนะ หวังว่าพี่ๆท่านอื่นที่สนใจเจ้าตัว Portable SSD แบบนี้อยู่เนี่ย แล้วหาข้อมูลแล้วมาเจอคลิปผมเนี่ย ก็เอาไปดูเป็น guideline ได้นะครับผมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นเทคนิคดีๆ หรือว่ามีรีวิวอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาลงให้ชมใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไง อันเล็กจิ๋ว